ฝนตกวันนี้เราก็ออกไปข้างนอกไม่ได้นะคะ เราก็ได้อาหารสำเร็จรูปก็คือมาม่านะคะ เราจะผัดมาม่าใส่ไข่ใส่ผักนะคะ วันนี้เราจะกินมังสะอีกแล้วค่ะเพื่อนๆ เพราะว่าฝนตกหนักมากๆเลยค่ะตกเวลาเดิมนะคะ
เขตหนองจอก
ได้เวลาก็ตกนะคะ แต่วันนี้ตกนานนะคะเพื่อนๆ แต่ช่วงเช้าอะแดดนะคะ แต่ช่วงเย็นมาฝนตกค่ะ เขตอื่นหรือต่างจังหวัดไม่ทราบว่าวันนี้ฝนตกหรือเปล่าคะ แต่วันนี้เขตหนองจอกฝนตกนะคะ ตกหนักและนานด้วยค่ะ ผัดมาม่าเราก็ไม่มีผักเยอะนะคะ เพื่อนๆก็มีแตงแล้วก็มีผักกะหล่ำนะคะ ก็ผัดใส่ไข่นะคะ คั่วกระเทียมให้หอมแล้วก็ใส่ไข่หนึ่งใบนะคะ เราไม่ต้องใส่เยอะเพราะว่ามาม่าเราสองห่อห่อเล็กๆค่ะ เน้นกินมังสะค่ะ ไม่ต้มก็ผัดค่ะบ้านนี้ข้าวเหนียวที่เรานึ่งไว้เมื่อเช้าก็เหลือค่ะ
สรุป
เหลือเต็มกระติกเลยค่ะ พรุ่งนี้น่าจะอุ่นได้นะคะ ถ้าไม่เสียนะคะ อุ่นกินร้อนๆตอนเช้านะคะ ก็ทำเมนูกินเช้าอีกพรุ่งนี้ค่ะ เพราะว่าปกติตอนเย็นก็จะอุ่นกิน แต่วันนี้ฝนตกเราไม่มีกับข้าว กับข้าววัตถุดิบในในตู้เย็นพวกเนื้อสัตว์พวกอะไรนะคะ มีนะคะ ในตู้ฟิตแข็งไว้นะคะ มีอยู่นะคะ แต่พวกผักพวกเครื่องเคียงที่เราจะต้องมาใส่ในเมนูอาหารหลายๆอย่างที่เราจะทำมันไม่มี เราก็ช่วงเย็นก็อาศัยไปซื้อแกงถุงหรืออาหารสำเร็จรูปที่เขาทำไว้พร้อมแกะกล่องทานอย่างนี้ค่ะ
ผัดมาม่าก็เหมือนผัดกะเพราทั่วไปนะคะ เพื่อนๆก็มีซอสหอย ซีอิ๊วขาว แล้วก็น้ำตาลชูรสรสดีนะคะ น้ำตาลก็ใส่ปริมาณเพิ่มหน่อยนะคะ เราเน้นหวานเนาะ ถ้าเป็นผัดพวกนี้
เราใส่แต่กระเทียมนะคะ พริกเราไม่ใส่นะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเรามาใส่เครื่องมาม่าที่เขามีพริกให้นะคะให้เครื่องปรุงเราเข้ากันนะคะ
คลุกเคล้า
หรือละลายนะคะ ก็เป็นอันว่าเสร็จผัดมาม่าวันนี้นะคะ หน้าตาก็ออกมาประมาณนี้นะคะ เพื่อนๆ ผัดมาม่ามังสะนะคะ กินกับแตงแล้วก็บีบมะนาวโรยหน้าหน่อย ถ้าใครชอบพริกเผ็ดรสจะจัดก็เอาพริกป่นโรยหน้าได้นะคะ เพื่อนๆ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ คลิปนี้ขอตัวลานี้ขอตัวลาก่อนค่ะ
คลิป